คนโบราณว่าไว้ คู่รักใดที่แต่งงานกันแล้ว ห้ามทำห้าสิ่งนี้เด็ดขาด เพราะความรักจะจืดจางลง และชีวิตคู่อาจจะไปกันไม่รอด หนึ่ง ห้ามคนอื่นนอนที่นอนเรา เพราะที่นอนเรากับสามี เราก็ต้องนอน ไม่ควรให้คนอื่นมานอนทับ หรือมาเดินข้ามไปข้ามมา หรือมานอนที่ของเราโดยเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิท พี่น้อง หรือญาติของเราก็ตาม เพราะห้องนอนของเรากับสามี มันเป็นพื้นที่ส่วนตัว คนอื่นไม่ควรเข้าไปยุ่ง แม้แต่จะเข้าไปวิ่งเล่น ไปนั่งเล่นก็ยังไม่ได้ ถ้ามีใครก็ตามที่เข้าไปในห้องนอนของเรา ก็ต้องรีบบอกเขาทันที เพราะการที่ให้คนอื่นเข้าไปนอนในห้องเรา มันเหมือนการไม่ให้เกียรติชีวิตคู่ของเราด้วย สอง ห้ามนอนอยู่คนละที่ คนรักกันแต่งงานกันแล้ว ตามปกติแล้วก็ควรจะนอนด้วยกัน เพราะเมื่อไหร่ที่นอนแยกเตียงกัน ความสัมพันธ์ที่เคยดี มันก็จะเริ่มจืดจางลงไปเรื่อยๆ และจะเกิดเป็นความเคยชินว่าอยู่คนเดียวได้ นอนคนเดียวได้โดยที่ไม่ต้องมีอีกคนก็ได้ เว้นซะแต่ว่ามีความจำเป็นจริงๆที่ต้องนอนแยกกันบ้าง ไม่ใช่ว่าอยู่บ้านเดียวกัน เจอกันทุกวัน แต่แยกห้องนอนกัน แบบนี้ชีวิตคู่ของคุณมีปัญหาแน่นอน สาม ห้ามนอนหันหลังใส่กัน เพราะการที่คุณสองคนนอนหันหลังให้กัน มันเหมือนการไม่ใส่ใจกัน และถ้าช่วงนั้นมีปัญหากัน ทะเลาะกัน มันยิ่งจะเป็นสัญญาณที่ไม่ดีสำหรับชีวิตคู่ของคุณ เพราะการหันหลังให้กัน มันจะทำให้คู่รักรู้สึกห่างเหินกันมากขึ้น ไม่ว่าคุณทั้งสองคนจะมีปัญหากันหรือไม่ก็ตาม ก็อย่านอนหันหลังให้กันโดยเด็ดขาด พยายามนอนหันหน้าเข้าหากันบ่อยๆ เพราะมันเป็นการแสดงความรักต่อกันในอีกรูปแบบหนึ่ง และทำให้ความรักของคุณแน่นแฟ้นมากขึ้น สี่ ห้ามแยกกันกินข้าว คนเป็นสามีเป็นภรรยากัน ใช้ชีวิตร่วมกัน ควรจะกินข้าวร่วมกันบ้างเป็นบางมื้อ ไม่ใช่ว่าตื่นมาก็ไม่สนใจกัน ไม่เจอหน้ากัน ต่างคนต่างไปทำงาน ถ้าเป็นแบบนี้บ่อยๆ ความรักมันจะจืดจางลงแน่นอน ถ้าคุณเลือกที่จะเป็นคู่ชีวิตกันแล้ว ควรจะใส่ใจรายละเอียดของอีกฝ่ายด้วย ว่าคู่ชีวิตของเราชอบอะไร อยากกินอะไรในตอนเช้า เพราะการกินข้าวด้วยกัน มันคือความสัมพันธ์ของคนรักกันที่ควรมี ถ้าใครที่ไม่เคยกินข้าวกับสามี หรือกินข้าวกับภรรยาเลย นั่นก็แสดงว่าชีวิตคู่ของคุณกำลังเริ่มมีปัญหาแล้วนะ ห้า ห้ามละเลยกัน เมื่อไหร่ที่เราเลือกคู่ชีวิตแล้ว แต่งงานกันแล้ว อย่าละเลยการเอาใจใส่กันเด็ดขาด ตอนคบกันใหม่ๆ เอาใจใส่กันยังไง พอแต่งงานกันแล้ว ก็ต้องเอาใจใส่กันเหมือนเดิม ไม่ใช่ว่าให้เขามาอยู่ที่บ้านเรา แล้วจะใช้งานเขา ทำยังไงกับเขาก็ได้ ทุกคนมีความรู้สึกและความอดทนก็มีขีดจำกัด ถ้าเราทำลายความรู้สึกเขาบ่อยๆ สักวันเขาก็จะหมดความอดทนและเดินจากเราไปแบบไม่ลังเล